กลับเข้าสู่รายการ TheGoldenSinger กับสัปดาห์สุดท้ายของการออดิชั่น ยังคงมีผู้เข้าแข่งขันมากฝีมือ ที่รอขึ้นมาโชว์พลังเสียงบนเวทีแห่งนี้ รวมถึงเธอ ติ๊กต็อกเกอร์ผู้หลงใหลในการร้องเพลง เพราะเธอเชื่อว่าเสียงเพลงคือสิ่งที่สามารถส่งต่อความสุขให้กับคนอื่นได้ครับ
สวัสดีครับพาใครมาด้วยพาใครมาด้วยแนะนำหน่อย
สวัสดีครับคุณแม่เชิญด้วยครับ อันนี้คุณแม่คุณพ่อใช่ไหม
ค่ะมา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 ค่ะ
คุณพลอยอายุเท่าไหร่ทำอะไรอยู่ครับผม
พลอยอายุ ยี่สิบห้า ค่ะ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์แบบด้านร้องเพลง แล้วก็เป็น content creator ค่ะใน TikTok
หรอ
เฮ้ย
แล้วแสดงว่าเราก็ต้องมีช่องของตัวเองทำคอนเทนต์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ มี
หรอคอนเทนต์เป็นประมาณไหนอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็น cover ร้องเพลงค่ะ
อ่า
อ้าวทางร้องเลย
แสดงก็พอจะมีฐานแฟนๆของเราอยู่แล้วแหละ
นิดนึงค่ะนิด
แม่ฮะลูกสาวเราเป็นไงเขาร้องเพลงให้เราฟังบ่อยไหม
เขา ร้องเพลงเก่ง
ร้องเพลงเก่งนะ
ชอบร้องเพลงแต่เด็ก
ได้เขาได้ใครมาคุณพ่อหรือคุณแม่
ไม่พ่อกับแม่
นี่
นี่หารกันหารกัน
แสดงว่าร้องเพลงได้ทั้งคู่เลยทั้งคุณพ่อแม่
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นวันนี้ขอให้คุณพลอยโชคดีได้สามไฟจากคณะกรรมการนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
โชคดีคร
สวัสดีครับเชิญคัรับ
บ เดี๋ยวเรามาเชียร์กันตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อพลอยนะคะณภัทรกิติกุลยุทธ์ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ค่ะ
ทำอะไรอยู่บ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ทางด้านร้องเพลงอะค่ะ แล้วก็
อ๋อ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok ค่ะ แล้วก็รวมถึงไลฟ์ด้วย
ก็คือร้องเพลงที่บอกอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok คือร้องเพลง
ใช่ เป็นสาย cover ค่ะ
อ๋อ
ใช่
พลอยอ่ะเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มจากทำ cover ใน YouTube ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยเห็นช่องทาง TikTok อ่ะมันเริ่มเข้าถึงง่าย คือมีคนแบบเห็นเราได้ง่าย ตอนนั้นพลอยก็เลยเอาคลิปที่ลงใน YouTube อ่ะไปตัดสั้นๆ เป็นแค่แบบท่อนฮุก พอกลับมาดูอีกที โอ้คลิปมันแตะหมื่นวิวได้ จากนั้นพลอยก็เริ่มทำจริงจังมากขึ้นแบบพยายามลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแบบ feedback มันดีมากค่ะ แล้วมันก็จะมีแบบคอมเมนต์ที่เราไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเขา เขาเคยร้องเพลงแต่ว่า เหมือนมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เสียงเขาไม่เหมือนเดิมอ่ะแล้วไม่ได้ร้องเพลงมาเป็นเวลานานมาก แล้วเขามาคอมเมนต์ว่าพี่กลับมาร้องเพลงแล้วนะ เพราะว่า มาดูเราทุกวันจนแบบมันแบบมันอยากร้องไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบตอนนั้นเราดีใจมาก ก็ ไม่คิดว่าเสียงของเราจะสามารถแบบเป็นได้มากกว่านั้น มันสามารถ ฮิวคนอื่นได้ ก็เลยอยากจะมา รายการนี้เพื่อให้คนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ส่งพลังบวกให้กับทุกคนค่ะ
น่าจะได้รับแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงอย่างมีความสุขให้คนฟังเนาะเขาก็จะได้เขาก็จะได้ฟังเราแล้วมีความสุขเนาะแล้ววันนี้เลือกเพลงอะไรมาร้องให้ฟังคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ ที่ลอยคอค่ะ
รอคอย
รอคอย
ตลกซะด้วยลูกคุณแม่อะ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบเกือบไม่รับมุกแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค รอฟังเลยครับ
โอเคนะพร้อมนะ
เต็มที่นะครับ
ค่ะ
โอเคกำลังรีแลกซ์แล้วมา
เคยแอบมองเธอ อย่างนั้น เคยเก็บไปฝันเดียวดาย เคย โกรธดวงดาวแสนไกล ที่ไม่โดนใจ เธอเลยสักครั้ง รู้ ว่าเป็นเพียง แค่ฝัน รู้ว่าตัวฉันเป็นใคร ก็รู้ แต่ไม่อาจห้ามใจ ก็ยังฝันไกล หวังไปเลื่อนลอย เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหายและกลับไปเหมือนวันเก่า เพื่อจะมีสั กคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหายและกลับไปเหมือนวันนั้น ยอม หากจะต้องผิดหวัง ยอมกลับไปเหงาดังเดิม และยอม ถูกความจริงซ้ำเติม แลกกับคืนหนึ่งให้ใจนอนฝันดี แลกกับคืนหนึ่งที่เป็นคนรัก เธอ
มีโน้ตแบบเซอร์ไพรส์หลายโน้ตอยู่นะ
โอ้ยเสียงหวานมากเ
อืมจริง
ขอบคุณค่ะ
ลยเสียงหวานมากเลย
คือฟังร้องแล้วแบบเข้าใจเลยอะว่าที่มีคอมเมนต์ว่ามีคนรู้สึกดีขึ้น
เออ พอเสียงเราอืม
กับกับเรื่องในชีวิตของเขาเพราะว่าเสียงของเราเนาะเพราะดนตรีมันทำให้มันฮีลใจคนได้มันทำให้คนเศร้าได้มันให้ทำให้คนมีหลากหลายอารมณ์แล้วเสียงของของพลอยก็คือเป็นเสียงที่ฟังแล้วฮีลลิ่งจริงๆ
เออใช่
จริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ผมเสริมจากที่ พี่ตู่พูดไปก็คือว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่อง น้ำเสียงเนื้อเสียงที่ทำให้เรารู้สึก สบายใจเมื่อได้ฟังนะคือความจริง
ๆอืม
สีหน้าท่าทางด้วยนะคือน้องเขาดูมีความสุขตลอดเวลาเนี่ยอ
อืมอืมอืม ยิ้ม
อืม
ย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเข้าใจเลยเข้าใจถึงคนที่รู้สึกอย่างนั้นเมื่อได้มาดู คลิปของ พลอยนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมว่าฟังดูเนี่ยเหมือนกับเป็นนักร้องเสียงใสๆร้องสบายๆแต่ว่าจริงๆเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นจนจบเพลงนี้ไม่ได้พักเลยนะ
อืม
อืม
คือการร้องของเขาเนี่ยขนาดมีท่อนที่แบบว่าให้ได้พักบ้างเนี่ยก็ใส่การแอดลิบเข้าไปแล้วก็กลับมาร้องต่อทันที
อืม
สิ่งที่ผมชื่นชมมากก็คือว่า ควบคุมการร้องควบคุมการหายใจควบคุมเนื้อเสียงได้อย่างแบบ คงที่คงวาตลอดทั้งเพลง แล้วก็ในความ เหมือนกับเรียบง่ายร้องแบบเสียงใสๆนะแต่ว่า
อืม
มันมีเทคนิคที่ไม่ง่ายอยู่ในนั้นแล้วก็ พลอยทำออกมาได้รู้สึก เหมือนสบายๆ เป็นการแสดงที่ <laughs> สดใสฟังสบายหมดจดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แพทชอบเนื้อเสียงของพลอยมากเลยค่ะ เป็นเนื้อเสียงที่แบบจริงๆร้องในท่อนที่ไม่ได้ต้องพยายามอะไรมาก ก็คือฟังแล้วมันสบายอยู่แล้ว
อืม
มัน soothing มากๆเลย
อืม
แล้วก็แบบโดยเฉพาะเอ่อลูกคอที่ใช้อะค่ะ มันเป็นลูกคอแบบที่แบบมันเหมือนน้ำอะมันแบบ
อืม
น้ำแบบน้ำตกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ดีมากเลย แต่อยากเสริมนิดนึงว่าจริงๆในท่อนฮุกอะค่ะ มันอาจจะไม่ต้องผลักดันขนาดนั้นก็ได้ พี่เชื่อว่าแค่ใช้เสียงเราอย่างเดียวในในลักษณะเดิม ก็น่าจะทำให้คนแบบลอยไปกับเพลงได้แล้ว
อืม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคิดว่ามาแข่งก็เลยอยากจะโชว์ให้มันครบ แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าจริงๆน้องมีของที่ครบถ้วนอยู่แล้ว ไม่ต้องพยายามที่จะแบบพุชให้มันแบบ แรงขนาดนั้นก็น่าจะเอาอยู่อยู่แล้วเนี่ยค่ะใช่
ขอบคุณมาก
ตัดสินกันเลยแล้วกันถ้างั้น
ตัดสินเลยค่ะ
โอเค
คือผมผมเริ่มรู้สึกว่าเอ่อจากเทปแรกๆมาจนถึงเทปเนี้ย
อืม
มันมีความมันมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเทปแรกๆเราตื่นเต้นกับเรื่อง skill
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็การถ่ายทอดนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าในช่วงหลังๆมาเนี้ยผมตื่นเต้นกับเรื่องความรู้สึกบางอย่างอะที่ได้จาก
อืม
ใช่
การได้ฟัง
การฟังอืม
ฟัง
ผู้ที่มาเข้าร่วมประกวดกับเราแล้วก็เอ่อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เราฟังแล้วเรารู้สึกดีมากดังนั้นเราให้ผ่านเพราะเรารู้สึกดีมากครับ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
หนึ่งผ่านจากคณะกรรมการครับ
ที่แพทบอกเมื่อกี้ว่าเสียงของพลอยมันมีความเหมือนน้ำอยู่เพราะว่าแพทจะเป็นคนที่ชอบเปิดเสียงน้ำอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
เสียงน้ำเสียงธรรมชาติเสียงแบบคลื่นเสียง
อ๋อ
อืม
ที่มันแบบ
อืม
ฮีลิ่งเราอะไรเงี้ยแพทรู้สึกว่าในเสียงพลอยมันเหมือนเวลาที่เราเปิดเสียงน้ำไหลอ่ะ
อืม
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าโหเสียงนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ ขอให้แบบรักษามันแล้วก็ทำแบบนี้ พัฒนาในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็แบบขอให้ได้มีโอกาสส่งต่อให้คนจำนวนมากๆนะให้ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สองผ่านครับ
ผ่านครับผ่าน
ขอบคุณค่ะ
สามผ่าน
โอเคสามผ่านค่ะยินดีด้วย
สามผ่าน
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
โอ้แล้วเสียงของคุณสามารถฮีลใจคนฟังได้ดีมาก
อืมแล้วก็อ่า
แล้วเราเคยรู้สิ่งนี้มาก่อนไหม
ก็หมายถึงว่า
ว่าเสียงเราจะแบบสามารถฮีลใจจุดหลายๆ
หนูไม่คิดเลยค่ะคือหนูแค่ร้องเพลงเพราะแบบอยากร้อง
อืม อืม
แล้วก็ ไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาเม้นอย่างเงี้ยจริงๆมีก่อนหน้านี้เขาบอกว่า เขากลับมาร้องเพลงอีกครั้งด้วย
อืม
แบบมีอีกคนหนึ่งใช่
อืมแล้ววันนี้เราได้รับคำ confirm จากกรรมการ
อืม
อืมและจะมีคนอีกจำนวนมากที่น่าจะรู้สึกฟังพล่
ใช
อยร้องเพลงและฮีลใจ
เพราะฉะนั้นรอฟังเพลงฮิวใจเพลงต่อไปของหนูนะครับ เย้วันนี้สามผ่า
ครับ ยินดีด้วยมากนะครับยินดีด้วยครับครับ
น ยินดีด้วยครั บคุณพ่อแม่สวัสดีครับเชิญเลยคัรับ
คร บ